อีฝากดวงไปอินเดียอีกกูเห็นแล้วกูขำสภาพประเทศถูลู่ถูกังแบบนั้นมึงยังจะฝากดวงกันไปอีกนะอยู่ประเทศไทยสบายๆจะเอาดวงไปไว้อยู่ประเทศไทยดวงมึงอยู่ประเทศไทยดีๆไม่เอาถ้าเอาไปฝากอังกฤษกูจะไม่ว่าเลยก็ไปเชื่อกับเขากูก็งงไปเชื่อกันได้ยังไง อีฝากดวงไปอินเดียอีกกูเห็นแล้วกูขำ ฝากดวงไปอินเดีย สภาพประเทศถูลู่ถูกังแบบนั้นมึงยังจะฝากดวงกันไปอีกนะอยู่ประเทศไทยสบายๆจะเอาดวงไปไว้อิน น้ำไฟก็ดับบ่อยขาดบ่อยประเทศไทยเนี่ยอุดมสมบูรณ์อู่ข้าวอู่น้ำมึงอยู่กันดีๆไม่พอจะเอาดวงไปฝากอินเดีย กูงง แต่ละอย่างที่พวกมึงคิดกันเนี่ยตรรกะโคตรไม่ได้แล้วมึงก็ไปเชื่อกันไอ้สันดาน อาหารการแดกก็ไม่น่าอุดมสมบูรณ์สักอย่างการขี้การเยี่ยวก็ลำบากลำบน อยู่ประเทศไทยดวงมึงอยู่ประเทศไทยดีๆไม่เอาถ้าเอาไปฝากอังกฤษกูจะไม่ว่าเลย เอาดวงไปฝากประเทศผู้ดีอังกฤษอย่างนี้กูจะไม่ว่าสักคำมึงเอาดวงไปฝากอินเดียฝากประเทศที่มันดีกว่านี้ไม่ได้หรือไง ถ้าจะฝากมึงต้องฝากที่ประเทศที่เจริญกว่ามึงสิ มึงดันเอาไปฝากประเทศที่ต่ำกว่ามึง โอ้ยตายกูงง เอาไปฝากอเมริกาเอาไปฝากออสเตรเลียเอาไปฝาก อินโดนีเซียอะไรก็ว่ากันไปมึงเอาไปฝากอินเดีย โอ้ยตาย ตรรกะโคตรไม่ได้เลย กูงงมากแล้วคนก็วิ่งไปเชื่อไปฝากดวงกันเขาโฆษณาประชาสัมพันธ์ก็ไปเชื่อกับเขากูก็งงไปเชื่อกันได้ยังไง